สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาทำพแพนงหมูนะคะพแพนงหมูของยายก็นี่ค่ะมีกะทินะคะก็มีหมูนี่ค่ะหมูหม,มักนะคะหมูหมักเอาไว้แล้วก็มีพริกขี้หนูแดงหั่นไว้กับใบมะกรูดนี่ขาดไม่ได้ก็คือพริกพแพนงของเราจ้านี่ค่ะ พริกกระแนงของเรานี่เดี๋ยวเราเท่ยวกัะที่ก่อนนะคะเี่ยวกระทียมให้ขึ้นมันก่อนนะคะทุกคนเี่ยวกระทียขึ้นขึ้นมันก่อนเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลาน้ำมันหอยสีวขาวผงนัวตีวนีหน่อยะคะ่ะ แล้วยายจะใส่มะเขือเปราะด้วยนะคะไอ้มะเขือพวงด้วยนะคะอันนี้ใส่มะเขือพวงนะคะพริกข ն แนงก็คือซื้อมาตลาดค่ะแล้วก็มาตําตาพริกกระเทียมเพิ่มอีกนะคะหัวตะไคร้ใส่ลงไปนะคะนี่ยายก็จะตําตําตาใหม่นะคะผสมไปอืมข้าวแต่ของเขานี่ยายว่ามันจะไม่อ่าไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยต้องตำเพิ่มอีกนะคะต่อไปเราคือเคี่ยวกะทิก่อนจ้าเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะทุกคนกะทิของเราก็แตกมันแล้วนะคะเราเจะเกลพริกลงไปะคะ่ะพริกลงมาผัดคะ่ะน้ำกลุ่นจะรุนใจเลยนะคะ หัดไปเรื่อยๆไฟเบาๆค่ะ เติมกะทิอนนะไรไม่ใชตักเที่ยวให้พิกให้พี่แกงของเราหอมนะคะพิดแกงของเราก็จะผัดไปเรื่อยๆจ้าพิกแนงพิกแนงค่ะไม่ใช่พิ่แกงผัดให้หอมไปเลยค่ะ ได้จะได้ที่แล้วนะคะยายทำไฟอ่อนๆเน่งไฟนิดหนึ่งหอมแล้วค่ะหอมพริกแหนงหอมแล้วหอมแล้ว เราก็จะเอาหมูใส่เลยคะ่ะแล้วก็เอาหมูใส่ลงไปเลยะคะ่ะนี่หมูสองยายก็หมักได้แล้วนะคะหมักใส่น้ำซีอิ๊วไม่ได้ใส่กันมากมายใส่ซีอิ๊วแล้วก็ซอ็ถอายนางลงนิดหน่อย มักไว้เพื่อว่าไม่ในห้องไหนเราสดเกินไปนะคะเกรนนุ่ม เอาเรียกมาเอาเสี้ขาวปลาเลยนะคะณแน่นสันตาเลย bánh no ta nít này nó khác đây sẽ rút đi cái mít này nào subscribe sẵn kênh ขาดไม่ได้ก็ติดเกลือนะคะใส่เกลือด้วยนะคะอาหารทุกอย่างใส่เกลือจะมีรสชาติเข้มข้นนะคะเติมน้ำไปหน่อยอันนี้รอน้ําเดือดก่อนนะจ๊ะเีายจะใส่น้ำเกลือพวงนะคะแผนของยายก็เดือดแล้วนะคะนี่น่าทานไหมคะยายจะใส่น้ำเกลือ วังไปจ้านี่ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะใส่ไม่ใส่ก็ไม่ว่าก,กันนะคะแล้วแต่คนชอบดูบรรยากาศนนผ่ต้นผาออร่อยมากค่ะชิมแล้วค่ะ ใส่น้ำเยอะนิดนึงเพราะว่าจะใส่ถุงขายนะคะเดี๋ยวมะเขือสุกก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะทุกคนคะ่ะรอรอมะเขือสุกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะมะเขือของยายก็สุกแล้วนะจ๊ะ เรจะใส่ใบมะกรูดลงไปพริกขี้หนูนะคะพรกจอยนะคะพริกแดงแต่งสีสันนะคะความหอมนะคะจะเติมกะทิไปจ้ามันๆไปเลยเให้หมดเลยจ้ะนี่๋อ้ ยอดจ้ะความอร่อยสินะจ้าเป็นอันว่าเสร็จเสร็จนะจ้าทุกคนน่ารับประทานไหมคะสั่งได้นะคะถุงละสามสิบบาทเองค่ะแค่นี้ก็จบคลิปแล้วนะจ้า,าแนงหมูหมักอร่อยมากๆจ้าสวัสดีค่ะ